เมื่อกี้เนาะข้อ2เนาะ เพื่อนตอบมาแล้วนะคะได้
100
650,100นะคะถูกต้องค่ะ 652,100
เย้
ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ข้อ3 156,494มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 2,156,494 คือ
200
2,156,400
ร้อย ร้อย
300ไม่ใช่
500
อ๋อ
500
500
อ๋อ
500ค่ะ ผิดตรงไหน
500
494อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม400กับ500ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
400ก็
ใช่
ครูดาครับ
แล้วก็หลักก่อนหน้า
งานนี้
หลักก่อนหน้าเป็นเลข9เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งมากก็เลยตอบ500
100ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ใครถูกบ้างใครถูกบ้าง
หนูถูกทุกข้อเลยค่ะ
มีคนถูกคะ อ่ะข้อ4ข้อ5ข้อ6
เอาอะไร
เติมพริกหน่อย มีเรียนกันต่ออีกไหมเนี่ย
ไม่มี
อะไรเอ่ย เด็กพิเศษเหรอคะ เป็นแค่สี่ อ๋อมันมีข้างหน้า
เจ็ด
15,340,345ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อย 15,340,345มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย คือ จุดจุดจุด
รู้
สั่งงานเลยนะคะ เป็น การบ้านไปเลยให้ทำหน้าที่14นะคะหน้าเดียวพอ14หน้าเดียวแล้วอาทิตย์หน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวฟังนะคะถ้าอาจจะได้มาที่โรงเรียน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นครูจะสั่งหน้าที่14ไปหน้าเดียวก่อนนะคะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน ประมาณเหมือนกันเลยอยากได้หลักพันให้ดูหลักร้อยค่ะ ลักษณะเหมือนกันเลยแค่เลื่อนหลักออกไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันใครที่จะได้มาเรียนที่โรงเรียนแต่ถ้าเธอเรียนที่บ้านเงี้ยเธอก็ต้องซูมเรียนเหมือนกันนะคะเข้าเรียน
ค่ะการบ้านหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
14
การบ้านหน้าที่24ใช่ไหมคะ
14
ค่ะ
4ค่ะ
โอเค
หน้าเดียวค่ะ14นะคะหน้าเดียวค่ะ อ่ะข้อ4ประมาณได้เท่าไหร่คะเต็มร้อย 15,340,345ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยคือ
200 300ค่ะ
คือ
300
อ่านเต็มเต็มลูกอ่านเต็มเต็มอ่านเต็มเต็ม
15
เขียนเต็มเต็ม
10,300
10,000ที่ไหนแล้ว
15 ล้าน
5 ล้าน
15,340,300
ต้องค่ะ 15,340,300ค่ะถูกเก่งมากข้อ5 830,417ประมาณค่าเป็นเต็มร้อยได้เท่าไหร่คะ 80,000อะไรแล้ว
83,400
แปดอะไร
830,400
830,400ถูกต้องค่ะเพราะว่าอันนี้อยู่ระหว่าง400กับ500เนาะ และเลขก่อนหน้าเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ฝั่งน้อยเลยตอบ400นะจ๊ะโอเค แล้วก็มาข้อสุดท้าย อ่ะ ข้อ6 685,523มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยคือ คือ 680,000เท่าไหร่กี่ร้อย
508
ห้า
680,500
ถูกต้องค่ะ 680,500ค่ะเก่งมาก ก็เลขหลักร้อยมันเป็นเลข523อะค่ะ ก็อยู่ระหว่าง500กับ600นะคะ แล้วก็เลขหลักก่อนหน้าเป็นเลข2อยู่ฝั่งน้อยเลยตอบ500ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคเนาะแล้วก็นะคะฝากการบ้านหนึ่งหน้าไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะส่งครูวันจันทร์เนาะได้ถึงวันจันทร์นะคะ
ครูครับ อันนี้สายถ่ายส่งไหมครับ
คะ อันนี้ไม่ต้องถ่ายส่งลูกไม่ต้องถ่ายส่ง อ่ะ โอเคเดี๋ยวเปิด
เขียนในสมุดไม่ต้องถ่ายส่งใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ที่เขียนในสมุดไม่ต้องถ่ายส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนการบ้านเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มแล้วก็ให้หนูไปส่งถ่ายรูปหน้าที่ทำส่งในอัลบั้มนะ การบ้านนะคะอ่ะโอเคนักเรียนเปิดกล้องหน่อยค่ะครูขอถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปส่งการบ้านใน ไลน์เนาะวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ
เวคูเวสาว